สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำช่อบายศรีแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
วัสดุที่เราใช้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ใบตองทั้งหมด 4 ขนาดด้วยกันค่ะ ขนาดแรกนะคะ ใบตองนี้มีความกว้างอยู่ที่6เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 22 เซนนะคะ อันที่2นะคะ ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 4.5 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตรค่ะ อันที่3นะคะ ใบตองมีความกว้างอยู่ที่4เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ 19 เซนติเมตรนะคะ อันที่4นะคะก็จะเป็นใบตองอ่อนนะคะ อันนี้ใบตองอ่อนอันนี้เราตัดมาจากยอดของต้นกล้วยนะคะ ก็จะมียอดของใบตองอ่อนนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น ดอก อันนี้จะเป็นดอกพุดนะคะ ที่เราใช้จากดอกพุดพลาสติกนะคะ อันนี้หาซื้อได้ในร้าน Lazada แล้วก็ Shopee แล้วก็ร้านขายพวกวัสดุเครื่องเขียนการเรียนค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกรรไกรค่ะ แล้วก็จะเป็นแม็กเย็บค่ะ วิธีการทำนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ใบตองที่มีขนาดอยู่ที่ประมาณ6เซนติเมตรนะคะ มาทำเป็นยอดของบายศรีก่อนค่ะ เราจะเริ่มจากการพัน ยอดของบายศรีนะคะ โดยการพันจากตรงกลางเข้ามานะคะ แล้วพับด้านข้างเข้าไปค่ะ แล้วเก็บริมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แม็กเย็บค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ใบตอง ที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 4.5 เซนนะคะ เพื่อที่จะมาห่อหุ้ม ยอดบายศรีนะคะ นี่นะคะ วิธีการห่อนะคะ เราจะเริ่มจากการเอา ใบตองนะคะ มาไว้ด้านหลังของยอดบายศรีนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มจากการพันตรงนี้ก่อน หรือว่าพันตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ วิธีการพันนะคะ เราก็จะพับใบตองเข้าประมาณนี้นะคะ เกือบครึ่งนะคะ แล้วก็พับเข้ามาแล้วใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปแล้วยกนิดนึงค่ะ ใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วยกนะคะ นิ้วโป้งกดไว้ด้านหลังก็กดไว้นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ พับเข้ามาประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับเข้ามาใช้นิ้วชี้ดันเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ อันที่สองนะคะ เราก็จะพับเหมือนกัน วิธีการพับนะคะ เราก็จะใช้ ใบตองไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะพับเข้ามาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้ามาใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วก็ยกค่ะ พับเข้ามานะคะ ด้านข้างขวามือพับเข้ามาแล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันเข้าแล้วก็ยกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้ยอดของบายศรี มีความพองๆนะคะ แล้วก็กดเข้าเล็กน้อย แล้วก็พยายามดึงด้านข้างเข้านะคะ ใบที่3นะคะ ใบที่3เราก็ใช้แปะด้านหลังเหมือนเดิมนะ แล้วก็พับเข้ามานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ดันเข้ามาแล้วใช้นิ้วชี้ดันเข้าไป แล้วก็ยก ค่ะ แล้วก็ ฝั่งขวามือก็ดันเข้ามาค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ดันเข้านะคะ แล้วก็ยกค่ะ ประมาณนี้ เมื่อเราทำ3ใบแล้ว ถ้าหากว่าเรากลัวว่าใบตองของเราจะไม่อยู่นะคะ ก็ใช้แม็กเย็บไว้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ใช้แม็กเย็บไว้ก่อน ด้านข้างนะคะ ถ้าหากว่าเขาแบะมากเกินไปนะคะ เราก็ตัดออกได้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นี่ตัดออกนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พับต่อนะคะ แล้วก็พับต่อนะคะ แล้วเราก็พับเข้ามา นี่นะคะ ความห่างของชิ้นใบตองนะคะ ก็ให้ห่างกันเท่าๆกันนะคะ ก็ห่างกันเล็กน้อยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บีบเข้านะคะ บีบเข้าเพื่อจะให้ยอดของบายศรีพองๆนะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ด้านหลังก็เย็บไว้ได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้ยอดบายศรีประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้ใบตองใบอ่อนจากยอดของต้นใบตองนะคะ ต้นกล้วยนะคะ เราก็จะใช้มาพันที่นิ้วของบายศรีนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราแกะออกมานะคะ ใบตองยอดอ่อนๆนะคะ ก็จะมีสีเขียวอ่อน แล้วก็มี แบบบางนะคะ แล้วก็จะมีความนิ่มในตัวนะคะ เราก็จะค่อยๆคลายออกนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะพันนิ้วของบายศรีก่อนนะคะ เราตัดใบตองให้เป็น2ชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ3เซนติเมตรนะคะ ส่วนความยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ7เซนติเมตรนะคะ 7-8 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะเริ่มพันนิ้วของบายศรีนะคะ ใบตองมี2ฝั่ง แล้วก็จะใช้ ฝั่งสีเขียว พับเข้ามาประมาณนี้ แล้วก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแล้วพันเข้ามาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าเราจะทำเป็น2ใบก็ได้นะ ได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราเสร็จในขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำยอดบายศรีแล้วก็ตัวบายศรีที่เราทำเสร็จแล้วมาประกอบกันนะคะ เราก็จะนำยอดบายศรีมาประกอบกันแบบนี้ค่ะ อันนี้เราใช้แม็กเย็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ เย็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะ มาตัด แบ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็วาง ทาบลงอีกก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นะคะ แล้วก็จะ ประมาณนี้